อีโคคาร์เข้ามาอีกแล้วเพื่อนๆ hondabrio โคตรประหยัดน้ำมันผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเพื่อนๆ เก็บเงินวันละร้อยกว่าบาทก็ผ่อนรถคันนี้ได้ ที่สำคัญผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะฮะ เพราะว่าภายนอกเนี่ยสียังเนียนกริบอยู่เลยเพื่อนๆ ยังสภาพเดิมๆ เดี๋ยวผมพาไปดูน็อตฝากระโปรงยังไม่ขยับนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยใสกิ้งนะฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวเปิดให้ชมกันเลยนะครับผม อันนี้ดูเลยนะฮะ น็อตฝากระโปรงยังไม่ขยับและสีภายนอกนะครับน็อตทุกตัวยังคงสภาพเดิมๆ เหมือนที่บอกเหมือนได้รถใหม่เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวพามาชมรอบคันกันนะครับ รอบคันผมบอกเลยว่าสีเนี่ยยังเป็นสีเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วดูด้านท้าย ไฟท้ายยังไม่เคยแกะเพื่อนๆ ไฟท้ายยังคงสภาพเดิม ที่สำคัญมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะฮะ สีเขียวเหนียวซับเพื่อนๆ รถเล็กๆ ต้องเน้นสีสดใสนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆนะครับ เก็บของได้เยอะเป็นรถเล็ก แต่เก็บของได้ไม่เล็กนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในเนี่ยต้องบอกเลยว่าคันนี้ใสกิ้งเลยฮะเพื่อนๆสภาพภายในผมอยากให้ดูเบาะนะครับ เจ้าของเดิมรักรถมากๆ รักษาสภาพเบาะไว้อย่างดีเลย แล้วดูคอนโซลต่างๆนะครับ ไม่มีกรอบไม่มีแตก ไม่มีแตกลายงาอะไรเลยนะฮะ เหมือนได้รถใหม่จริงๆ เพื่อนๆ และที่สำคัญแคมเปญดีมากๆนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันว่าได้อะไรบ้างสำหรับคันนี้นะครับ ใครเอาคันนี้ไปนอกจากจะผ่อนถูกยังไม่พอนะครับ ฟรีทุกอย่างเพื่อนๆออกรถได้ทุกอาชีพ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าย้าย ฟรีดาวน์ ฟรีทุกอย่างจริงๆเพื่อนๆ ไม่ต้องออกอะไร ขอเงินแค่ ห้า บาทมาจ่ายให้ผมรับรถคันนี้ไปได้เลยผ่อน สี่พัน กว่าบาทครับ ทักมาเลย